เรียกเขาตรงพี่ร้านค้าไหม ร้านค้าตรงข้ามอ่ะ เยอะหน่อยอ่ะ
ไอ้เพื่อนรักเขาโหลดแล้วไงเขาโหลดแล้วไง ไอ้ทบเนี่ย อะไร เฮ้ยพี่เอาตังค์เอาตังค์สดให้พันดิ อ๋อ
เหมา เหมาแล้วหนึ่ง
แต่ว่าไดมันเจาะไม่ตรงแล้วเปลืองมันสตาร์ทไม่ได้
อายาย
เออต้องต้องไปซื้อไดใหม่
พันหนึ่งอะให้
เจาะใหม่ซื้อไดใหม่โอ้โหทำมันโคตรหยาบเลยแม่งปลอมหมดทั้งคัน
ให้พอหนูหน่อย
ได้แล้วพี่ปลอม ได้ยัง
โอเค
ปลอมยังเบ้ากุญแจ
เกินเปล่าเกินก็จ่ายอีกพันหนึ่งให้อีกพันหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวมาพัน
เอาตังค์สดมาอีกพันหนึ่งให้สองพัน ยายบอกเกิน เอา โอเค สาธุยายเอายายกับยายยายกับพ่อเลยนะ โอเค